มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ดราม่าแล้ว ชาวเน็ตติง นกสินจัย ในดวงใจเทวพรหม ดูแก่เกินบท เรียกว่านับถอยหลังแล้วนะคะสำหรับละครชุดภาคต่อที่หลายๆคนต่างรอคอยอย่างดวงใจเทวพรหม ภาคต่อสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ที่ประกอบไปด้วย ห้า เรื่องราวความรักของ ห้า สาว ทายาทตระกูลเทวพรหม และ ห้า สิงห์ หนุ่มรุ่นใหม่แห่งตระกูลจุฑาเทพ ทั้งละออจันทร์ ขวัญฤทัย ใจพิสุทธิ์ ดุจอัปสร พรชีวัน ล่าสุดนะคะ ทางช่อง สาม ได้ปล่อยทีเซอร์ เปิดตัวนักแสดงที่มารับบทเป็นรุ่นพ่อแม่ โดยมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ หม่อมราชวงศ์ธาราธร กับหม่อมหลวงระวีรำไพรับบทโดยปอณัฐวุฒิและครีมเปรมสินีค่ะ หม่อมราชวงศ์ปวรุษและหม่อมเจ้าหญิงวรรณรสารับบทโดยบิ๊กสรุตและเต๋าสโรชา หม่อมราชวงศ์พุทธิพัฒน์กับกลองแก้วรับบทโดยแจ๊บแผ่นเพชรและจอเรนนีค่ะ หม่อมราชวงศ์รัชชานนท์กับเจ้าหญิงสร้อยฟ้ารับบทโดยดอมเหตระกูลและปูเป้รามาวดี หม่อมราชวงศ์รณพีกับเพียงขวัญรับบทโดยพลตันทเสถียรและนกสินจัย แต่ว่างานนี้เหมือนจะมีกลิ่นดราม่าเบาๆ หลังบรรดาชาวเน็ตต่างโฟกัสไปที่เพียงขวัญ บทเดิมของมิ้นท์ชาลิดา ที่ในภาคนี้รับบทโดยนกสินจัยนะคะ เพราะว่าในละครเพียงขวัญเป็นภรรยาของคุณชายรณพี ซึ่งเป็นลูกชายคนเล็กของตระกูลจุฑาเทพ แต่วัยของนักแสดงที่รับเล่นอย่างนกกลับโดดกว่านักแสดงคนอื่นๆ กับบทรุ่นพ่อรุ่นแม่ ทั้งป๋อ ครีม บิ๊ก เต๋า แจ๊บ จอย ดอม ปูเป้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามชาวเน็ตอีกฝั่งก็มาโต้แย้งว่าจริงๆแล้ว ตามบทประพันธ์อายุของนกสินจัยถือว่าตรงกับบท เพียงขวัญ เพียงแต่ว่าจะดูโดดออกมาจากนักแสดงคนอื่น เพราะว่านักแสดงคนอื่นอายุน้อยกว่า ตามบทประพันธ์ ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ผู้กำกับรวมถึงผู้จัดละคร แต่ละเรื่องนั้นควรที่จะคุยกัน เรื่องของการแคสติ้ง นักแสดงรุ่นพ่อรุ่นแม่ให้เป็นทิศทางเดียวกันมากกว่า ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ